สวัสดีครับพบกับผมชาติชายอีกเช่นเคยนะครับหลังจากหายหน้าหายตากันไปนานพอสมควรนะครับนะต้องขอประทานโทษเรื่องนี้นิดหนึ่งนะครับก็ไม่ได้หายหน้าไปไหนหรอกนะครับผมไปรวบรวมข้อมูลนะครับที่มีการคอมเมนต์หรือ inbox เข้ามาในเพจส่วนตัวของผมเนี่ยนะครับ มารวบรวมให้เราได้ ตอบคำถามให้ตรงจุดนะครับ ทีนี้มันจะมีหัวข้อหนึ่งที่หลายๆคนจะสงสัยเหมือนกันหมดก็คือนะครับทำไมรถที่ผ่อนไม่ถึงครึ่งของสัญญาเนี่ยถึงรีไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับนะเดี๋ยวผมขอชี้แจงและขออธิบายรายละเอียดนิดนึงนะครับทำไมรถที่ผ่อนไม่ถึงครึ่งถึงรีไม่ได้เนาะเบื้องต้นมาทำความเข้าใจก่อนนะครับการรีไฟแนนซ์ใหม่เนี่ยเป็นการเริ่มสัญญาใหม่แล้วปิดบัญชีที่เก่านะครับแล้วปิดบัญชีที่เก่านะครับสัญญาใหม่เริ่มจำเป็นจะต้องปิดที่เก่าด้วยนะครับเท่ากับว่ายอดเงินของปิดบัญชีไฟแนนซ์เดิมจำเป็นจะต้องปิดนะครับเพื่อนำเล่มทะเบียนเข้ากับไฟแนนซ์ใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเวลาเราออกรถป้ายแดงนะครับหรือว่ามือ2ก็แล้วแต่นะครับในกรณีที่มีการฟรีดาวน์หรือดาวน์ประมาณ 5-10% อย่างนี้นะครับมูลค่าของยอดกู้สมมุติเราทำสินเชื่อไว้อยู่ที่ 300,000 นะครับ 300,000 นะครับยอดตัว 300,000 เนี่ยจะต้องเอาไปบวกดอกเบี้ยนะครับทำให้ภาระหนี้หรือว่ายอดปิดจะเพิ่มขึ้นนะครับกลับกันเลยในส่วนของตัวมูลค่ารถเราหลังจากที่มาเป็นรถ มือ2หรือว่าเป็นการขอสินเชื่อแล้วราคามันจะหายไปประมาณ 20-30% นะครับนะเราก็สังเกตง่ายๆยอดปิดคำนวณง่ายๆครับผมสมมติลูกค้ามีการผ่อนชำระ72งวดผ่อนมาได้ครึ่งหนึ่งนะครับจะเหลือทั้งหมด36งวดที่จะต้องผ่อนต่อนะครับเอา36งวดนี้ไปคูณ จำนวนค่างวดที่เราผ่อนอยู่นะครับสมมติผ่อนเดือนละหมื่นนะครับก็จะเหลือยอดปิดประมาณ 360,000 บาทนะครับแต่ว่าในส่วนของสัญญาไฟแนนซ์เนี่ยนะครับบางที่ให้ผ่อน4ปีบ้าง5ปีบ้าง6ปีบ้างหรือสัญญา2ช่วงอันนี้เราก็ต้องไปสอบถามดูว่า ติดต่อเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของเราอีกทีหนึ่งนะครับนะแต่ในส่วนยอดจัดสามารถเช็คได้เลยนะครับได้ตามสถาบันการเงินหรือโบรกเกอร์ต่างๆหรือจะเช็คกับผมก็ได้เหมือนกันนะครับผมให้คำปรึกษาฟรีให้เช็คยอดจัดฟรีนะครับนะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องการรีไฟแนนซ์ก่อนนะครับสมมุติว่านะครับเรามีการเช็คยอดปิดบัญชีแล้วนะครับจะผ่อนมา1ใน3ของสัญญาหรือถือครึ่งแล้วนะครับผมให้นับอย่างนี้เช็คยอดปิดบัญชีก่อน สมมติยอดปิดบัญชีเราอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับเรามีการ ตรวจสอบยอดจัดไฟแนนซ์มูลค่าของรถเราก่อนนะครับหลังจากตรวจสอบมูลค่าแล้วสมมติรถเราจัดได้อยู่ที่ 300,000 นะครับก็เท่ากับว่าเราปิดบัญชีที่เก่า 360,000 นะครับมาจัดใหม่ 300,000 ลูกค้าต้องหาเงินส่วนต่างมาจ่ายในการปิดบัญชีเพิ่มอีก 60,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะ หลายๆคนสงสัยในเมื่อยอดจัดเรา 300,000 บาทนะครับ 60,000 จ่ายได้เพราะเราจะได้เงินมาอีกตั้ง 300,000 ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลย 300,000 นี่คือสัญญาใหม่นะครับ เราต้องเอายอด 300,000 เนี่ย อธิบายเรื่องยอดจัดก่อนยอดจัดจะต้องถูกหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ยอดปิดบัญชีนะครับมีอะไรบ้าง 1 ยอดจัดไฟแนนซ์จะต้องไปหักลบปิดบัญชียอดปิดเท่าไหร่หักไปนะครับมีค่าจัดโอนค่าธรรมเนียมการจัดเท่าไหร่หักไปค่าดำเนินการปิดบัญชีนะครับหักไปแล้วก็ค่าประกันภัยชั้น1นะครับก็คือยอดจัดเราเนี่ยจะมีการหักค่าใช้จ่ายหรือว่ายอดปิดประมาณ4รายการด้วยกันโดนคร่าวๆนะครับนะอย่างนี้เป็นต้นนะหรือว่าบางท่าน มีการเช็คยอดจัดมาเหมือนกันนะครับสมมติยอดจัดอยู่ที่ 360,000 บาทของตัวรถเรายอดปิดบัญชีอยู่ที่ 360,000 เช่นกันนะครับเสมอพอดีอย่างนี้ก็ทำได้สิต้องแจ้งให้ทราบอย่างที่ผมพูดไปตอนต้นมันมีค่าใช้จ่ายนะครับมีค่าใช้จ่ายค่าจัดค่าโอนนะครับอันนี้แล้วแต่ที่จะคิดเท่าไหร่ก็แตกต่างกันไปนะครับค่าดำเนินการปิดบัญชีนะครับค่าดำเนินการปิดบัญชีบางที่มีบางที่ถูกบางที่แพงก็เลือกดูเอานะครับแล้วก็ค่าประกันภัยนะค่าใช้จ่าย3ส่วนนี้มันเกินออกมาจากยอดกู้แล้วถูกไหมครับมันเกินออกมาจากยอดกู้นะครับแสดงว่ายอดจัด 360,000 ยอดปิด 360,000 เนี่ยเสมอกันเราก็ต้องหาเงินมาจ่ายในส่วนของค่าใช้จ่าย3ส่วนนี้นะครับทำให้ไม่คุ้มกับการทำธุรกรรมนะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยนะครับยอดจัดเราหรือว่ามูลค่ารถเราจะเช็คได้ยังไงนะครับมันจะหายไปมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่ที่รถรุ่นนั้นๆนะครับถ้าเป็นรถราคาตลาด เขาเรียกรถตลาดนะครับราคารถก็จะหายไปไม่เยอะภาวะขาดทุนก็จะไม่สูงนะครับแต่ถ้าเป็นรถแบรนด์อื่นก็อาจจะขาดทุนเยอะหน่อยนะครับอาจจะราคาอาจจะหายไปเยอะหน่อยนะครับขึ้นอยู่ที่รุ่นและรถรุ่นนั้นๆนะครับนะส่วนราคากลางเอามาจากไหน ก็ไม่ได้หาจากไหนแล้วครับก็จะเป็นราคาประเมินของท้องตลาดณปัจจุบันนะครับว่าขายกันอยู่เท่านี้ไฟแนนซ์ก็จะจัดได้ประมาณเท่านี้เป็นต้นเนาะ ก็เอาอย่างนี้นะครับเราสรุปกันคร่าวๆเลย1รถที่ผ่อนไม่ถึงครึ่งมาติดปัญหาอะไรนะครับ1ยอดปิดบัญชีนะครับยอดปิดบัญชียังสูงอยู่นะครับกับการยอดจัดไฟแนนซ์กลับน้อยลงนะครับหรือยอดจัดไฟแนนซ์น้อยกว่ายอดปิดบัญชีของเรานะครับนะในส่วนของรถที่จะทำได้เลยและให้เหลือเงินหนึ่งนะครับสังเกตง่ายๆยอดจัดไฟแนนซ์เราต้องสูงกว่ายอดปิดบัญชีของลูกค้าเองนะครับนะจะเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่แนะนำให้เหลือวงเงินส่วนต่างอยู่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ขึ้นไปเผื่อในการหักค่าใช้จ่ายด้วยนะครับนะเผื่อในการหักค่าใช้จ่ายด้วยนะครับเพราะว่าการรีไฟแนนซ์อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมแจ้งการรีไฟแนนซ์เป็นการเริ่มสัญญาใหม่ โดยเป็นการปิดบัญชีที่เก่า นะครับปิดสัญญาเก่าเริ่มสัญญาใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับยอดปิดก็ไม่ยากเลยอย่างที่ผมแจ้งเบื้องต้น เอาค่างวดที่เหลือทั้งหมดค่างวดทั้งหมดนะครับที่เราทำสัญญากับไฟแนนซ์จะ5ปี6ปีก็แล้วแต่นะครับเอาไปลบจำนวนที่เราผ่อนมาสมมติผ่อนไปที่ ทำสัญญาไปที่ 72 งวดนะครับผ่อนไปแล้ว 36 งวดนะครับเหลืออีก 36 งวดหรือว่า 3 ปีที่จะต้องผ่อนต่อไปถ้าผ่อนงวดละหมื่นเอา 10,000 บาทมาคูณเลยนะครับนะหลังจากที่คูณแล้วเราก็จะเหลือยอดปิดคร่าวๆประมาณ 360,000 บาทอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เราได้ยอดปิดแล้วก็เช็คยอดจัดยอดจัดเนี่ยจะเช็คกับผมก็ได้นะครับผมให้คำปรึกษาฟรีไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับแต่เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับไม่ว่าจะเป็นในช่อง YouTube ของผมเองหรือจะ เข้าไปทัก inbox ในเพจส่วนตัวผมก็ได้นะครับชื่อ NFF Car Loan นะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนะครับหรือลูกค้าท่านไหนที่ยังมีข้อสงสัยยังมีคำถามอยู่สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เลยนะครับหรือจะโทรหาผมก็ได้มีเบอร์ติดต่อในเพจของผมเองนะครับนะสอบถามเช็คยอดจัดนะครับเดี๋ยวผมคำนวณให้นะครับนะเดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดหนึ่งนะครับหนึ่งเลยรถที่ผ่อนไม่ถึงครึ่งสัญญาที่รีไม่ได้นะครับทำไมถึงรีไม่ได้หนึ่งยอดปิดบัญชีสูงเกินกว่ายอดจัดไฟแนนซ์ใหม่นะครับ2บางท่านบอกผ่อนมาได้พอดีนะครับยอดปิดบัญชีกับยอดจัดเนี่ยพอดีกันเลยหรือว่ายอดจัดเกินมา 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับแต่ก็ยังทำไม่ได้เพราะว่าอะไรหนึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นค่าใช้จ่าย3ส่วนนะครับค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการปิดบัญชีค่าประกันภัยนะครับส่วนค่าประกันภัยเนี่ยบางที่สามารถใช้ประกันเดิมได้บางที่ใช้ไม่ได้นะครับขึ้นอยู่แต่ละโบรกเกอร์หรือในหน้านั้นๆนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปสอบถามและศึกษารายละเอียดอีกทีหนึ่งลูกค้าท่านไหนที่สงสัยสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับหรือจะเข้าไปทักใน inbox นะครับนะผมไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับฟรีแต่ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนิดหนึ่งนะครับเข้าไปในเพจก็กดถูกใจเพจนะครับกดแชร์เพจให้ผมหน่อยนะครับอยู่ใน YouTube ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับนะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับต้องการสอบถามติดต่อได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์อยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ